คุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งความพยายามที่จัดระเบียบผู้ค้าแผงลอยที่ย่านท่าเตียน และก็มีความพยายามที่จะขอร้องให้ยืดระยะเวลา วันนี้ได้เห็นภาพของหลวงปู่พุทธอิสระ หารือกับทางตำรวจนะคะ และในที่สุดก็ได้รับการขยายเวลาต่อไปอีก 2 เดือนค่ะ ได้เห็นบทบาทของพระพุทธอิสระอีกครั้งนะคะ ที่ทำหน้าที่เป็นคนกลางร่วมหารือระหว่างกลุ่มผู้ค้า ริมทางเท้า ย่านท่าช้างท่าเตียนกับเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครค่ะ เพราะว่าผู้ค้าร้องเรียนผ่านพระพุทธอิสระ ขอให้กรุงเทพมหานครผ่อนผันการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยออกไป เพราะว่าต้องเตรียมหาพื้นที่ค้าใหม่ ถ้ากทมยืดเวลาออกไป ผู้ค้าจะยอมปฏิบัติตามกติกาที่กำหนดขึ้น 14 ข้อระหว่างนี้ อย่างเช่นช่วยกันรักษาความสะอาดในพื้นที่ก่อน และหลังทำการค้ายอมรับกฎเกณฑ์กติกาที่ทางราชการกำหนดโดยไม่มีข้อแม้ ไม่รุกล้ำผิวการจราจร ไม่จอดรถกีดขวางทางเท้าและทางเดินรถ การหารือเบื้องต้นกทมยอมรับข้อเสนอนี้จะขยายเวลาแก่ผู้ค้าบริเวณท่าช้างท่าเตียนไปอีก 2 เดือน จนถึง 20 พฤศจิกายน ภายใต้เงื่อนไข 14 ข้อ ถ้ามีผู้ค้าฝ่าฝืนจะยกเลิกการขายทันที หลังจากครบกำหนดแล้วผู้ค้าจะต้องย้ายออกจากพื้นที่นี้ทันทีไม่ผ่อนผันอีกและกรุงเทพมหานครกำหนดพื้นที่ค้าใหม่แล้วก็คือ ตลาดเทเวศ สนามหลวง 2 ตลาดพลู ตลาดประชานิเวศ และตลาดราชบูรณะ เพื่อความเป็นระเบียบและคืนทางเท้าให้ประชาชน ขณะที่การจัดระเบียบทางเท้าของกรุงเทพมหานคร ได้จัดระเบียบสถานที่ต่างๆไปแล้ว เช่น โบเบ้ คลองหลอด ราชดำเนิน อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ปากคลองตลาด มีนบุรี รามคำแหง เซ็นทรัลเวิลด์ และสยามค่ะ